วันนี้มีลาวค่ะ แม่ขอลาวหน่อยนะคะ แม่ขอลาวหน่อยค่ะ ขอลาวสองตัวสามตัวนะคะลูก อ่ะ อ่ะคาบมาลูกคาบมา หนูชอบสีไหนหนูคาบมาเลย อ่ะถ้วยฟูนะคะ ถ้วยฟู แม่ขอลาวนะคะลูก ขอลาวสองตัวสามตัวค่ะ อ่ะเอามาเลยลูกเอามาเลย อ่ะใช้มือเขี่ยละ เอามือเขี่ยหรือว่าปากคาบดีลูก อ่ะคาบออกมาหนูจะเอาลูกไหนคาบมาเลย คาบมา หนูชอบลูกไหนอ่ะคาบมาลูกคาบมา คาบออกมาเลย ขอลาวนะคะ ลูกแม่ขอลาวนะคะ เอามาให้แม่ลูกเอามาให้แม่มาคาบออกมาลูกคาบออกมา อ่ะหนูจะเอาลูกไหนหนูคาบออกมาเลยค่ะ ขอลาวสองตัวสามตัวนะคะ ลูก มีลาวลูกมีลาวอ่ะ อยากได้ตัวไหนหนูเลือกเอาเลยอ่ะ เลือกออกมา เออ ได้มาแล้ว อ่ะคาบมาลูกคาบคาบเลยคาบไหม อ่า คือน้องได้มาตัวนี้แล้วนะคะ น้องเอาตัวนี้ออกมาแล้วค่ะ นี่น้องเอาตัวนี้ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันอีก อ่ะ เอามาอีกลูกมาอีก ได้มาแล้วหนึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน อ่ะ นี่ลูก แม่ขอลาวนะคะ ลูกมีลาวลูก อ่ะ หยิบออกมาลูกหยิบออกมา อ่ะ จับออกมา จับมาให้ได้นะคะ ปกติหนูจะชอบคาบนะลูก อ่ะ หนูเอาออกมาหนึ่ง หนึ่งลูกลูก เอาออกมา เอาไข่นกกระทาออกมาลูก หนูชอบลูกไหนหนูเลือกเลย อ่ะ คาบ อ๋อ ขนาดใช้มือก็ยังเอาสีส้มแล้วมาใช้ปากก็ยังสีส้มอีกนะคะ นี่น้องจะคาบไข่นกกระทาสีส้มออกมา เอามาลูกเอามา ไข่นกกระทาสีส้ม อ่ะ คาบออกมาหนูจะเอาสีไหนลูก อ่ะ จ้าจ๋าก็อยากคาบ อ่ะ จ้าจ๋าก็อยากคาบเหมือนกัน อ่ะ ไหนลองที่ลูก อ่ะ ถ้วยฟูไปแล้ว ไหนลองจ้าจ๋าที่ลูก อ่ะ ถ้วยฟูมาใหม่ลูก ถ้วยฟูมาใหม่ อ้าว ถ้วยฟูยังชอบสีส้มอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ลูกเดิมอีกแล้วค่ะ ลูกเดิมจะคาบสีส้มออกมาให้ได้เลย อ่ะ ถ้วยฟูลูก อ่ะ คาบให้ได้นะ อ่ะ จ้าจ๋า จ้าจ๋า จ้าจ๋าจะเอามั่งละ จ้าจ๋าจะเอามั่งแล้ว อ่ะ จ้าจ๋าออกมาลูก ถ้วยฟูไปแล้วยังเหลือจ้าจ๋ามา อ่ะ จ้าจ๋าออกมาลูก ออกมาลูก เอาออกมา ออกมาหนึ่งลูกนะคะ จ้าจ๋าออกมาลูก เทเลยเนาะ เทเลย อ่า เลือกเอาเลยลูก เลือกเอาเลย ถ้วยฟูชอบลูกไหน ยังชอบสีส้มอีกเหมือนเดิม อ่ะ เดี๋ยวคอยดูจะคาบไหมคะ อ่ะ เอาสีไหนลูก อ่ะ อ่ะ คาบสีชมพูค่ะ อ่ะ คาบมาลูก คาบมา อ่ะ คราวนี้น้องคาบไม่ได้ก็เดี๋ยวให้น้องเอาปากแตะๆเนาะเพราะว่าน้องคาบไม่ได้อะขนาดใช้ไข่ลูกเล็กแล้วนะคะ ใช้ไข่ลูกเล็กไข่นกกระทาแล้ว ลูกมาชอบตัวไหนกันลูกเด็กๆชอบมาเอามาอีกตัวนึงลูกมาอีกตัวนึงอ่ะ เขี่ยสีม่วงออกมานะคะท่านผู้ชม เขี่ยน้องเขี่ยสีม่วงออกมานะคะ น้องเขี่ยสีม่วงออกมาค่ะ สรุปเนาะ น้องเขี่ยสีม่วงออกมาก็คือได้ สีน้ำเงินมาตัวแรกแล้วก็สีม่วงตัวที่สองนะคะ สีน้ำเงินตัวแรกแล้วก็สีม่วงตัวที่สองค่ะ ให้สองตัวนะคะ สีน้ำเงินตัวแรก ที่น้องคาบนะจ๊ะแล้วก็สีม่วงน้องเขี่ยออกมาเนาะเพราะว่า น้องไม่คาบค่ะวันนี้น้องไม่คาบแต่น้องใช้มือเขี่ยใช้มือจับเอานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเปิดกันเนาะอันนี้นะคะตัวแรกค่ะที่น้อง ถ้วยฟูคาบมานะคะแล้วก็ตัวที่สองน้องใช้มือเขี่ยใช้มือจับค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดกันค่ะ เปิดตัวแรกก่อนนะคะ ตัวแรกออกมาแล้วค่ะลาวนะคะท่านผู้ชมลาวของวันที่แปดนะคะท่านผู้ชมลาวของวันที่แปดค่ะมาแล้วนะคะ ตัวแรกมาแล้วค่ะ ตัวแรกมาแล้วน้องช่วยฟูที่ชอบเก้าจังเลยรอบนั้นก็ให้เก้าเฉียดไปแค่แต้มสองแต้มเองเนาะตัวแรกเก้านะคะ ตัวแรกเก้าค่ะ น้องฟูอย่ามากวนนะคะลูก ตัวเลขเก้าแล้วเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนน้องฟูจะมากวน อ่ะเรามาเปิดกันตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองนะคะตัวที่สองมาแล้วค่ะแอนแอนแอน หก ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนหกค่ะ เก้าหกนะคะสำหรับลาวของน้องถ้วยฟูนะคะน้องขนมถ้วยฟูค่ะ เก้าหกค่ะ ลาววันที่แปดนะจ๊ะแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เก้าหกนะคะเดี๋ยวนี่เลยค่ะ เก้าหกนะคะน้องถ้วยฟูให้เก้าหกค่ะลาววันที่แปดนะคะ เก้าหกค่ะเก้าหกนะคะ ลาวน้องขนมถ้วยฟูค่ะ วันนี้น้องไม่คาบแต่ว่าน้องก็ใช้ปากแตะๆแล้วก็ใช้มือจับเอานะคะวันนี้น้องถ้วยฟู <laughs> ชักจะไม่ไม่อยากทำงาน <laughs> เก้าหกค่ะก็เป็นแนวทางของน้องขนมถ้วยฟูนะคะลาววันที่ แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ กดอย่าลืมกดแชร์ให้กับน้องถ้วยฟูด้วยนะคะน้องแมวสามสีให้โชคจ้า